สิมาเอาอีหลีเลยนี่
รุดเลย
สวัสดีครับ
นี่มันพูดว่านี่ เอาเอฟซีมาเอฟซีตัว
มาทางเลย
ข้างทางเลยวะ สวัสดีพี่น้องครับ เออ มื้อนี้ มื้อนี้สิมายืมไมโครให้เรา
โอ้ยเอาตังคุณไป
เขาเราว่าสิมาซื้ออิหยังวะ
ค่าน้ำมันค่าน้ำมัน
ได้สามสิบเดียว
เออค่าน้ำมันเดี๋ยวรู้ไหน
นี่คอยสาวนิสสันเขามาเขาสิมาลากเลยนี่
น้ำมัน
เออเราว่าเขาสิมาบ่ได้ดอก
อืม
ต้องผ่านเขาไปก่อน
เพราะว่า บ้านอยู่ไกลไปเลยเติมน้ำมันให้ไปเลย
อันอันถุงยางนี่แถมเนอะขอบขอโทษนี่
เออพอพอพอไปเออ
กองไฟบอก
เอออย่ามันอันนี้
เดี๋ยวปาสิเทศให้เบิ่ง
โว้ย
เฮ้ยจะว่าแบตบ่ติดเลย
โว้ ย
<laughs> เสียของ
ถ้าปลาเราโอเคผมจะออกมาดูคุณว่า
เขาเขาจะใส่
ไปผมถามคุณ
อืม
ไปดีใจ
โอ้ย
โอ้ยเสียยี่ห้อเบิด
กูลืมกูลืมเปิดกุญแจบอกว่าบ่
นี่อย่างคือว่าเรียนมาสตาร์ทรถกัน
นี่กูก็มาจอดอยู่นี่แม่นี่
เอา แบบนี้นี่มีเหรอ
อืม
มึงอย่าไม่ดูมันเป็นยังไง
รวมมารวมมารวมตัวเบ็ดมัน
โคแบตรวมมาเยอะ
ใช้แบบนี้นี่
มื้อเช้าคือมื้อเช้าตาติดบ่ตัน
คิด นะ
ฮะ
เดี๋ยวพ่วงเอาไปดูมึง
มีเพียบมาซะ
เอ้ย
นั่นนะต่อพวกไว้ เอาเพียบมาพวก
ผมเสียบเทเลยแล้วเด้
เออเออมาลูกน้องน่ะมา
โอ้ ข่อยสิเอาไปขี่ก็ข่อยสิบ่ได้เข็นกระตุกเอาบ่มีแล้ว โอ้ โอ้ตาย
โอ้ยกูได้ขายดอกรถอยากอายคน
เดี๋ยวแบตไปพ่วงก่อน เอาเออเห็นย่างเหยียบแบตเจ้าของนี่ เอาเอาเอาลงแล้วบัดนี้
แม่นแม่
แน่ เหยียบเลย มันของข่อยดอก โอ้ตายข่อยสิเอาไปขุด จะขุด มื้อนี้ข่อยสิบ่ได้ชนะอยู่กับตุกเอาบ่บาดนี้ มอดเครื่องบ่ได้เด้นี่เบิดมือ เอาลองลองลอง
กูได้นำขยายเอาเลย
แม่งก็ไม่เร่งเครื่องผมเลยอยากขายได้ไหมล่ะ
เอา บ่เด็กมาได้รถมันแห้งเกิน เออ มึงได้ไปอย่างนั้นมึงว่า กูกินแข็งๆเด้อเนี่ย
ขุดดินแข็งๆมีท่อบ่นี่ มีท่อแตกบ่นี่
เอาตาแตกกว่าน่ะมึงว่าหยังน่ะ
แตกแล้ว
เย้กูท่อแตกอีกโถย
เอาขายอีกที่แต่ว่าจะต่อ ตั้งใจซื้อมา
เอาว่าจะว่ากันว่าสั่น
ซื้อรถไฟยี่ห้าหมดเม็ดนี่
นี่จริงเลยรถกูนี่มันธรรมดาดิ
นี่มันมี
ว่าว่า
พ่อพ่อพ่อปูบันไดปูบันไดไอ้
พอดีผมโทรหาพี่แกไม่รับสาย
ยี่ร้อยเขาแถมมา บ่ได้เครื่องเล็กเล็กพวกเครื่องเลยลุง
นี่ก็มีแหละนี่ก็ได้มันมันเยอะ
แม่บอก
ว่ามันแบบสูงโป่งมุดนี่
ลุงลุงลุงอันนี้ให้เบิ้งนี่นี่
ฮะ
เฮ็ดอันนี้
โอ
เฮ็ดจัง้ไหน
มันมีเทคนิคตัว
ฮะ เย็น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 นั่น
<laughs>
ว่าเอาเรื่องอยู่นะเขาต้องทำตรงไหน นี่ไงเขาทำเป็น
นั่นดิ
ฮะ
นั่นดิ
เขาตีตรงไหน
เอาตีเลยเนาะ
อันเมื่อมันใส่มาไหนบ่
ตัวนี้เขาว่า ทำงานกิจการเราเขาต้องมี เขาอยากพูดทั้งนี้แม่นบ่ล่ะ นี่ดิ
เออ
ตีเดียวเอา
เขาก็พูดทั้งนี้เลย หนาวเลยนี่ดิ แล้วรถใหญ่เขามันจะมาที่นอนนี่ เออมือนี่พี่ไปเลย
ซื้อซื้อโอ้ยซื้ออยู่ ซื้อ
เฮ้ย
เอากระจกออกเบิ้ง
เฮ้ย เจ้าบูว่าคนตาบอดบ่
ปูในเลย ไปไปไป
เอาขึ้นเทเลยพร้อมยัง
ฮะ
เอาขึ้นเทเลยพร้อม
ปูในแกแก
โอ้ โอ้เบาเบาลูกพี่
เบิ่งเอาว่ารถซิ่งมา
โอ้ โอ้ลูกพี่กูนี่จะเอาไอ้มุ่นมือนี่เลยตัวเทเลย
ยกยาง
จะบอกกูเล่นรถกูแห้งแน่ กินน้ำมัน
เอ๊ะเอ๊ะ อันนี้ พูดอ่ะ โอ้ พูดอ่ะพูดอ่ะ เมื่อกี้ท่อขีตานี่ไม่ใช่เขาปะ
เนี่ยมันอยู่ในฝีมือ
แล้วเราจัดไป
บ้า
เออ
เป็นจังได
เป็นไหน ป้าใส่แล้วมีอีกแล้วเนี่ย ยับอีก เออพอพอพอ เออพอเท่านี้แหละ
เอาไปได้กันก่อน
บ่บ่บันไดมาต้องบันไดมาต้องเฮ้ย
โอ้รถมันนิ่มนะบอกว่า เออมึงมากูทำไหนมึงมา
เศร้าเศร้าเศร้าพ่อพ่อจะยกอีก โอ้ เออ ไปนั่นแหละ เออต้องเซฟสองหางเหรอของแท้
ติดสองขางเขา
ห้ามดับเด้มันสิบ่ทันติดเดี๋ยวมันชาร์จกันจังหน่อย เดี๋ยวจะเบิ่งไว้เด้อบูมบูมบูมอาร์มบ่มีแตกไม่หลุดเนาะ
ว่า
เออแท็กบ่หลุดลูกสูบบ่แตกเด้เนาะ
เก็บรถ ดูบ่แตก
เออแต่ว่าขากลับมานี่บ่แน่ เออ เดี๋ยว เรียบร้อย เดี๋ยว เชาไปลงหน้างานหมดแล้วครับเดี๋ยวเจอกันหน้างานพี่น้อง